ใช้หญ้าเต็มแล้ว ครับตัวนี้จะเป็นรุ่น เครื่องสับยี่ห้อดีเวอร์นะครับรุ่น ซี หนึ่งเจ็ด นะครับ หน้าป้อน สิบเจ็ด เซน นะครับสี่ใบมีดแล้วก็จะมีหกใบมีดแปดใบมีดนะครับ หกใบมีดเรียงตรงแปดใบมีดเรียงตรงนะครับสี่ใบมีดก็เรียงตรงเหมือนกันจะมีสองระบบนะครับระบบละเอียดกับหยาบ ครับขนาดชิ้นงานที่เราสับ เมื่อกี้ก็คือ ละเอียด งานละเอียดนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นที่เราใช้ในในการสับอยู่นี้ก็คือมอเตอร์สองแรง ตัวหน้า ซี หนึ่งเจ็ด ก็คือ มอเตอร์ที่เริ่มต้นคือสองแรง หรือจะใช้สองแรงครึ่งสามแรงสี่แรงหรือจะเป็นเครื่องยนต์ เครื่องยนต์เบนซินขนาด หกจุดห้า หรือ ห้าจุดห้า หรือเจ็ดแรงก็ได้เหมือนกันนะครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็นหญ้าเนเปียแก่นะครับแก่ออกออกรากเลยนะครับก็สับได้ง่าย สับต่อเลยนะครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็นระบบปรับ ปรับละเอียดกับหยาบนะครับช่องว่างก็จะเป็น ระบบ เกียร์ว่างนะครับแล้วก็ส่วนระบบที่สามเกียร์ละเอียดอย่างเดียวคือเราสามารถเพิ่มใส่ตัวเครื่องนี้ได้เลยนะครับระบบที่สามคือสมดโหมดเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับเลี้ยงปลา คือหญ้าแก่ๆอย่างนี้จะเป็นออกมาเป็นละเอียดเลยนะครับจะเป็นตัวใหม่ของเรา นะครับส่วนตระกูล C จะมี สามรุ่นนะครับจะมี ซี หนึ่งเจ็ด หน้าป้อนสิบเจ็ดเซน ซี หนึ่ง C ซี สองหก หน้าป้อนยี่สิบหกเซนแล้วก็ ซี สามศูนย์ หน้าป้อนสามสิบเซนตัวนั้นก็จะเป็นเป็นแปดใบมีดนะครับ อ่าสลับฟันปลา สลับฟันปลากับสี่ใบมีดตรงชิ้นงานก็ออกมาเท่าๆกันนะครับ ส่วน ตัว ตัวหน้าป้อน ตัวหน้าป้อนตัวใหญ่เรายังไม่ได้เอามาสับนะครับคือสับตัวเล็กก่อนนะครับ ส่วนติดต่อที่ได้เบอร์นี้นะครับเบอร์โทร นะครับโทรมาได้เลยนะครับศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สี่ตัว หก สี่ หนึ่งแล้วก็เบอร์ข้างล่างครับศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ห้านะครับ ร้านก็อยู่นี่เลยครับถนนมะลิวัลย์ ตำบลหนองบัวอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นเส้นมะลิวัลย์ก็ขอนแก่นชุมแพนะครับ โอเคสับต่อเลย ปุดปาดปุดปาดต่อเลยนะครับสับเร็วตัวนี้จะเป็นระบบออโต้นะครับ ป้อนชิ้นงานเข้าอัตโนมัติ